เฮ้ย สวัสดีครับเข้าสู่เกม Content Warning ครับผม ตอนนี้เกม Content Warning เนี่ยฟรีใน Steam นะครับจาก 179 บาท หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว คือสู่ราคาประมาณ0บาทเป็นเกมที่ เพื่อนผมส่งมาให้ดูนะครับ ก็คือ ไอ้เฮียส่งมา แล้วกูก็อยากเล่นนะเพื่อนเอ๋ยมีแต่งตัวละครนะอ๋อเหมือน โอเคนะเพื่อความเข้าใจง่ายนะไอ้เพื่อนยากไอ้ตรงซ้ายเนี่ยมึงเห็นไหมตัวโออ่ะมันมีออกซิเจนอยู่ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยไอ้เกมเนี้ยเราจะรับบทเป็นคนที่เหมือนอารมณ์แบบยูทูบเบอร์อ่ะเห็นปะเห็นวิวข้างขวาปะข้างขวาคือเราอ่ะจะลงไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับพวกเหมือนคอนเทนต์พวกคอนเทนต์สำรวจ explore อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เหมือนแบบไอ้เกมนี้ไม่เป็นเหมือน horror อ่ะน่าจะถ่ายกับพวกผีมั้ง <laughs> ก็คือเหมือนเราต้องได้วิว30,000วิวใน3วันใช่ไหมแล้วเหมือนเราต้องไปสำรวจนอกโลกมั้งมันเลยมีถังออกซิเจนให้ ตอนนี้ไม่มีใครเลยวะเพื่อนยาก อยู่คนเดียวสัตว์เอ้ยโอเคครับ นี่คือแผนของเราผม go down to in the old world ก็คือเป็นโลกเก่า ก็ถ่ายบางอย่างที่ดูน่ากลัวออกมา อัพโหลด แล้วก็ SpookTube <laughs> อัพโหลดลงใน SpookTube แล้วก็ไว้รอขึ้นมาวันนี้ไงช่องเรา SpookTube Official แป๊บนึงนะ มันวิ่งไม่ได้เหรอ กด shift ย่อเหรอไอ้เฮียมี <laughs> โอ้โหมีวิ่ง กูอยากเหลือจะเชื่อ เดี๋ยวเกมคนเดียวแหละพี่แคมเมล่ากดอะไรถ่ายกด Q drop item ก็ขออภัยนะครับรอเสียงให้ โอ้โห ดังจริงผมไปดูช่องรีวิวมาด้วยไง กด R คือไปโหมด อ๋อ ก็คือว่าโหมด อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยนี่เกมผสมจริงเหมือนกันนะอ๊อกนี่เครื่องอะไรวะโอ้เครื่องเก็บเงินเนาะก็โอ้ กดคลิกซ้ายเพื่อ record ปะอ๋อ นี่ใช่ใช่ใช่โอเคมี โอเค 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 ก็อุ้ยกดอ๋อกด scroll เมาส์เพื่อซูมโอเค โอเค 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 เข้าใจละ โอเค ไปเลย ไปกันเลยดีกว่า Close the door ปิดประตู ปิดประตูไงวะ นี่ตรงนี้ โอเค let's go ไปกันเลย เอาอ๋อแบบนี้โอเค โอเคกูต้องเล่นที่จบเลยปะเนี่ยกูถามจริง
Hello.
ไอ้เหี้ยกูแค่บรรยากาศกูก็ไม่อยากออกไปแล้วอะ ถามจริงเลยนะ แล้วของกูอยู่ไหนอะ ไหนกล้องกูอะ โอเคกดหนึ่งกด แป๊บนึงแป๊บ ไอสัตว์เอ้ย ดูนะ โอเคกด R เพื่อเปลี่ยนที่อะไรอะ กินอะ ไอ้ควายเฮ้ยไอ้เหี้ย พี่ เฮ้ยมันเข้ามาได้ปะ เอาหายไปไหนแล้ว เอาหาย กูไปเรียนต่อได้ไหม กูไปเรียนต่อได้ไหมอ่ะ กูไม่ยอมเกมผีเลยไอ้สัตว์เอ้ย กูวิ่งเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยววิ่ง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  เหี้ย พี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ ครับพี่ครับพี่ครับพี่ เอ้กูเข้าใจแล้วมันเกมนี้ต้องเล่นกับเพื่อน กูแต่อย่างรวดเร็วเลย โอเคไหม ไม่กลัวละไม่กลัวละ Abyssal by for Earth โอเคเข้าโรงพยาบาลมาแล้วเข้าโรงพยาบาลเลย เอาแล้วกล้องว่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อุ้ยชี้ตกใจสิครับตัวเอง อ้าวแล้วมันไปต่อไม่ได้เหรอ อ๋อตอนเช้าต้องอ๋อมันเย็นแล้วเหรอไปที่เตียงโอเค step 2มีอยู่ขึ้นซ้ายบนอยู่ โอเค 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ สอง ออกเสียงไม่ได้ หรือว่านี่คืออาการผีอำก็ได้ กดเป็นบาร์มีกล้องมาให้เราเหมือนเดิม โอเค โอเค กดคลิกซ้ายเพื่อบันทึกวิดีโอ แล้วผมบรรยากาศบ้านเราตอนเช้านะครับผมทำไมต้องไปถ่ายเรื่องผีวะ บรรยากาศบ้านตัวเองก็สวยอยู่แล้วเนาะ ปะมีแอปเปิลลูกโตๆแหละ มึงทำสวนมึงก็สบายแล้ว มึงไม่ต้อง ไปเสี่ยงชีวิตทำดูผีอ่ะมึงดูทำไมว่าผีอ่ะ เนี่ย ต้นไม้ทานตะวันของเราออกมาสวย ออกมาเบ่งบานนะ นี่ถ้าเรามี ตัวของอะไรนะกูลืมชื่อแล้ว ไอ โซลาร์เซลล์ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมทานตะวันบ้านมึงมัน ถ้ามันหันกับคนละทิศวะ How โอเคครับ เอาไปวันที่2ดีกว่า ผมจะได้แค่3วันพอ เอาจริงปะเพื่อน ต่อให้มึงจะเล่นเกมเนี้ยกูก็ไม่อยากจะเล่นต่อละ กูรู้สึกว่าเกมแม่งไม่สนุก <laughs> ไม่สนุกเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยภารกิจคือบันทึกภาพที่น่ากลัวมา ท่านผู้ชมเห็นปะ เห็นปะท่านผู้ชม มึงไม่เห็นแต่กูเห็นนะ นั่นเห็นปะ เห็นปะ ไอ้ขวกูไม่เห็นด้วยวะ นั่นน่ะ เห็นมีฟิล์มเลส ทำไงอะ ทำไงอะ แป๊บนึงนะ เอ้าเหี้ยฟิล์มหมดอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมกดอะไรกด record ไงอ่ะแป๊บนึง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  อะไร กูวิ่งเลย กูวิ่งก่อนเลยละกัน ไอ้สัส กูนึกว่ามันใจดีตอน setting สวัสดีครับ เกมขึ้นมาไม่ได้ มันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้ พี่ พี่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  แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันออกยังไงมันออกยังไงมันออกยังไง กูวิ่งแหละ ไก่บู โอเคโอเคโอเค ทำอะไรแล้ว แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยขออนุญาตเลย ผมว่าผมกลัวแบบ ไม่เป็นไร ครับ มันมืดไปปะ ผมปรับความสว่างให้นะ เฮ้ย อ๋อประตูมันไอ้นี่ โอเคครับ ออกสิเสียงเครื่องจักรเสียงเครื่องจักร โอเคท่านผู้ชมเห็นหรือไม่เห็นหรือไม่แล้วมันแคปยังไง เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย มัน ทำไมมันมีมากกว่าหนึ่งมันมีมากกว่าหนึ่งมันมีมากกว่าหนึ่ง แล้วมันเอายังไง มัน กูอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมสงสัยว่าถ้าถือกล้องกับไม่ถือกล้องมัน ไปซ้ายก็ได้ ตรงนั้นรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย อ๋อโอเค กลัว โอเคท่านผู้ชมเราอย่าไปกลัวเราแค่พูดกบเราแค่พูดกบเกลื่อน แค่พูดกบเกลื่อนเราแค่พูดกบเกลื่อนแค่พูดกบเกลื่อนแค่เรา แค่ ขุดดิน มีอะไร เฮ้ย ตัวอะไรปะเฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่เห็นที่อะไรเลยไม่เห็นที่อะไรเลยก็วิ่ง วิ่งกูรู้แค่นั้นว่ากูต้องวิ่ง พอแล้วปะเรากลับไปเติมฟิล์มที่บ้านก่อนปะ เออเรากลับไปเติมฟิล์มที่บ้านก่อน ไปเรากลับไปเติมฟิล์มที่บ้านก่อน เติมฟิล์มที่บ้านก่อนเรากลับไปเติมฟิล์มที่บ้านก่อน กลับไปเติมฟิล์มที่บ้านก่อน มันมืดแล้วมันมืดแล้ว อะไร stamina หมดเหรอ กล้องเรา ทีนี้มีฟิล์มจะเปลี่ยนเลยแต่ว่าเปิดไม่ได้เหรอ โอ้โหไปแล้ว แถบข้างล่างมี stamina แถบข้างล่างข้างหน้ามีตัว <laughs> กู วิ่งก่อนกัน เจอกันไอ้เหี้ย ไอ้ปูน้อง บ้าแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยเพื่อนมึงส่งเกมเลยกูเล่นนี่ โอเคเปิดประตู โอเคโอเค คราวนี้เราทำไงต่อ โอ้ยเราสั่งของได้ตรงนี้เหรอ วอลแค่เอาหน้าจอมาเลื่อน เขาชอบปิดแล้ว จะต้องมาซื้อตอนเช้าใช่ไหม โอเคนี่เรากล้องมาไว้ตรงนี้ปะ นี่ได้ซีดีมา แป๊บนึงแป๊บนึงเรามีอีกอันนึงผม อันที่สองแล้วกดอุ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ อ้าวทิ้งเลยเหรอ เดี๋ยวเพื่อ drop โอเคได้ซีดีมา2แผ่น เรา drop อันนี้ก่อน เอาซีดีไว้ตรง
แล้วบันทึกวิดีโอ
โอเค
ผมบรรยากาศ บ้านเราตอนเช้านะครับผมทำไมต้องมาถ่ายเรื่องผีวะ บรรยากาศบ้านตัวเองก็สวยอยู่แล้วเนาะเห็นปะมีแอปเปิลลูกโตๆแหละ มึงทำสวนมึงก็สบายแล้ว
มีเสียงเราด้วยเหรอ
ต้นไม้ถ้าเกิดเรา
เฮ้ยมันมีชื่อผมบอกด้วยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว
เบ่งบาน
เปลี่ยนชื่อช่องเป็น Pugwan แล้วต้องเปลี่ยนตาม ซีดีเดียวอ๋อโอเคเดี๋ยวเราเอาซีดีมานี่ก่อนแล้วกันครับ
โซลาร์เซลล์ ก็เป็น
โอเค วันนี้เราเรียนรู้แล้วว่าเรามีแฟลชจำกัดแล้วก็มี
ต้นไม้หวานบ้าน ต้อง
stamina จำกัด
ถ้ามันเป็นหันของคน
โอเค
โอเคครับ เราไปวันที่2ดีกว่า
ทำไมไม่มีวิวขึ้นเลยอะ เอามึงนะ เดี๋ยวผมเอาที่ตัวนี้ไปนี่ก่อนแล้วกันใส่ก่อน ออกใส่ไม่ได้ อ่านได้เหรอ แคบ อ๋อนี่เรามีของให้ซื้อเรามาดูดีกว่าเรามีอะไรให้ซื้อบ้าง ผมมี โอแฟลช Modern Flash Flashlight เอา แล้วเรามีตังค์เท่าไหร่อ่ะ คุณบาท ฮักเกอร์เอามาทำไมฮะก่อนเหรอ วิดีโอคอล ไม่หรอพวกไม้แคปเปอร์ที่ใช้ไฟฟ้า โอเคมันมีอะไรให้เล่นเยอะเหมือนกัน เอาแล้วผมสวัสดีครับผมวันนี้กลับกันมาสู่ช่อง Pugwan ท้าผีนะครับผมช่องนี้ ขึ้นชื่อช่องขึ้นมาเองเลยทีเดียว อ้าว เก็บเด้งโอเคครับเอาเป็นว่าไอ้มันน่ากลัวด้วยเอาจริงไหมคิดว่าถ้ามันเล่นคนเดียวอ่ะมันก็น่ากลัวมากเลยถ้าเล่นกับเพื่อนไม่รู้มันจะไอ้นี่หรือเปล่าอาจจะลดความน่ากลัวลงบ้างไหมก็โอเคนะมันก็น่ากลัว มองถึงความน่ากลัวก็ใช้ได้นะแต่น่าจะดูเพลินดูในระดับหนึ่งเลยถ้าไม่คนไม่ค่อยกลัวผีอ่ะถ้ากลัวมากๆแบบกูน่าจะสั่นแบบนอนกอดเข่าคืนนี้ โอเคนะ ครับใน EP นี้ก็คงจบลงไปแล้วแต่เพียงเท่านี้ครับ นี้ ก็ เกมนี้ก็คงไม่รู้ว่าจะมี EP หน้าไหม ถ้ามี EP หน้าคงได้เล่นกับเพื่อนนะครับครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับเกมContent Warning จบลงไปแล้วพบกันวันดีบ๊ายบายทุกคน โอ้ my god ผมลืมเก็บไฟล์วิดีโอหายบริษัทใหม่แล้วผมทำเป็นโอ้โห2 ชั่วโมงอ่ะโอ้ my